สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้ครับวันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มการบ้านกันที่เซ็ตนะครับเซ็ตวันนี้บวกไปบางๆครับบวก ศูนย์จุดแปดหก จุดดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดครับภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านก็ยังถือว่าเบาบางครับในระหว่างวันก็มีเขียวบ้างแดงบ้างนะครับแต่สุดท้ายก็ปิดไปบวกปิ่มๆครับ ศูนย์จุดแปดหก จุด โดยสถาบันนะครับขายสุทธิ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบัญชีหลักทรัพย์นะครับ ขายสุทธิ หกร้อยสี่สิบเก้า ล้านนักลงทุนต่างประเทศซื้อไปสุทธิ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านแล้วก็นักลงทุนในประเทศซื้อไปสุทธิ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านครับ กราฟ SET ใน time frame day นะครับวันนี้แท่งเทียนสีเขียวเล็กๆหนึ่งแท่งนะครับไม่ได้บอกโมเมนตัมนะครับแต่ว่าก็ยังทรงอาการของเซ็ตก็ยังดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะตรงนี้นะครับแม้ว่าจะยังไม่เสียทรงแต่ว่าทรงมันดูคว่ำๆยังไงไม่รู้นะครับและถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดจะเสียทรงภาพรวมใหญ่ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเซ็ตตรงนี้ก็เฝ้าเฝ้าระมัดระวังไว้ก่อนนะครับแม้ว่าตลาดจะไม่ได้ไหลลงก็ตามนะครับไม่เสียทรงก็ตามแต่ หุ้นที่อาจจะสามารถเทรดได้เนี่ยมีไม่เยอะแล้วนะครับหาค่อนข้างยากเลยทีเดียวครับวันนี้ โอ้โหหายากจริงนะแทบจะไม่เจอเลยครับแต่เรามาดูกันว่าตัวไหนบ้างที่พอจะมีความน่าสนใจอยู่บ้างหรือว่าควรจะหลีกเลี่ยงนะครับมาดูตัวแรกกันนะครับเดลต้า เป็นตัวที่ดันดัชนีในวันนี้เลยนะครับถ้าไม่ได้เดลต้าช่วยไว้นี่น่าจะโดนกันหลายจุดพอสมควรนะครับ สำหรับตัวเดลต้าวันนี้แท่งเทียนสีเขียวใหญ่เลยทีเดียวนะครับแต่เดลต้าก็ยังมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเป็น high ของวันที่ ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถผ่านได้ก็ตามไม่ได้แต่ถ้าเทรดในลักษณะจบในวันอะไรเงี้ยทำได้สำหรับตัวเดลต้านะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะย่อลงมาต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำครับแต่ว่าเจอสวนไปแบบเนี้ยก็คือเดย์เทรดได้แต่ถ้า run ยังไม่ผ่านหนึ่งเจ็ดหนึ่งผมว่าอย่าพึ่งดีกว่านะครับเพราะแนวต้านตรงนี้ก็หนาพอสมควรเพราะฉะนั้นเดลต้านะครับเอ่อ คิดว่าเทรดสั้นดีกว่าในส่วนตัวนะยังไม่ต้อง run นะครับเพราะว่าราคาตรงข้างบนเนี่ยตรงนี้ผมมองว่าเป็นราคาที่สูง สูงครับพร้อมกับใกล้แนวต้านแล้วด้วยนะครับใครที่บวกอยู่ก็ลองพิจารณาพรุ่งนี้ดูครับอาจจะ take profit พรุ่งนี้นะครับสำหรับตัวเดลต้านะครับแต่ถ้ามันมาดีสีเขียวใหญ่ๆแบบนี้อีกหนึ่งแท่งเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะ run ต่อได้นะไป test แนวต้านถัดไปเดี๋ยวหาอีกทีนะครับแล้วก็ในกรณีที่ผ่านหนึ่งเจ็ดหนึ่งไม่ได้นะครับแนวฐานของตัวเดลต้าจะลงมาพักที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ รูปตัวถัดไปครับตัวนี้ก็ช่วยดันดัชนีได้ดีนะครับ เอ โอ ที ครับไม่ได้ตัวนี้ช่วยไว้ก็น่าจะโดนไปหลายจุดนะครับตัว เอ โอ ที มีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับเป็น swing high เดิมนะครับก่อนหน้านี้ บวกกับอาจจะเป็นบริเวณใกล้ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันด้วยเพราะนั้นแนวต้านตรงบริเวณหนึ่งเจ็ด อ่า สี่สิบ สองจุดเจ็ดห้า นะครับหรือสี่สิบสามเนี่ยจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างหนามากนะครับเพราะฉะนั้น upside ในการไปของ เอ โอ ที เนี่ยยังค่อนข้างจำกัดในตอนนี้แต่ขึ้นผมมองว่าขึ้นไหมพรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นต่อนะครับมันแท่งวันนี้มันแท่งที่ดีมากนะแท่งให้ดีนะแต่ upside ไม่ได้เยอะครับก็พอที่จะรู้ว่าควรจะต้อง take profit ตัวตรงไหนนะครับสำหรับตัว เอ โอ ที ครับก็ อีกสัก หนึ่งบาทหนึ่งบาทถัดไปจะเริ่มตันๆแล้วนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ K-Bank เสียทรงหรือยังครับในกลุ่มธนาคารสองวันนี้ไม่ไม่ค่อยโอเคนะครับแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วดีนะครับ K-Bank ถ้าพรุ่งนี้แดงต้องออกนะครับโดยใช้จุดตรงบริเวณ Golden Cross คือหนึ่งหกห้าเป็นจุดหนีนะครับก็เกือบเกือบแล้วล่ะถ้าพรุ่งนี้แดงแล้วปิดหลุดลงมาต้องออกนะครับออกเพื่อรับต่ำครับจุดรับต่ำคือหนึ่งหกสองและ หนึ่งห้าแปดนะครับแต่ถ้ามันเขียวสวนขึ้นไปได้ก็ถือต่อนะครับก็ดูว่าตัวนี้เรายังมีอยู่แล้วไม่ได้ขายนะครับทรงเสียไหมดูคว่ำๆแล้วนะครับยังแบบกัดฟัน กัดฟันถืออยู่นิดนึงโดยที่มันไม่หลุดหนึ่งหกห้าทำให้เป็นจุดที่เรายังไม่ได้ได้คัดไปนะสำหรับตัว K-Bank นะครับโอเคตอนนี้ก็ราคาที่ลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงทุนอยู่นะครับยังยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับสำหรับตัว K-Bank นะครับแนวต้านใหม่ของ K-Bank ก็คือหนึ่งหกเก้านี่แหละแล้วก็แนวต้านใหญ่อยู่ที่หนึ่งเจ็ดสามนะครับตัว K-Bank ขอดูอีกแท่งนึงว่าจะออกหรือจะถือต่อนะครับมาดูตัวถัดไปครับ เค ที บี เค ที บี นี่ชัดถ้าถ้าจะเป็นอย่าง เค ที บี เนี่ยต้องคัดนะครับ โดยจุดที่เขาหลุดจริงๆก็คือ ยี่สิบสี่จุดแปด นะครับหลุดเรียบร้อยครับนี่ต้องออกนะ เพราะว่าเนี่ยฐานถัดไปของตัว เค ที บี เนี่ยเรามองกันที่ ยี่สิบสามจุดแปด ครับแสดงว่าตรงจุดเนี้ยที่พยายามจะเข้าไปตรงแถวโดจิเนี่ยไม่สำเร็จนะครับก็ต้องคัดไปแต่ขาดทุนไม่เยอะนะครับสำหรับตัว เค ที บี ครับไม่ได้ถ้า K-Bank ยังกัดฟันถือได้แต่ เค ที บี ต้องออกก่อนนะครับสำหรับตรงแบบนี้มาดูตัวถัดไปครับ ซี ซี อี ที ตัวนี้เห็นหลุดแต่เมื่อวานแล้ว นะครับหลุดแต่เมื่อวานวันนี้โดนซ้ำกระหน่ำมาต่อนะครับโดนไปอีกหนึ่งหนึ่งละลอกนะครับพรุ่งนี้โดนอีกนะตัวนี้ครับโดนอีกโดยพรุ่งนี้จะไป test ตรงบริเวณ ห้าจุดหนึ่ง นะครับถ้าหลุดก็จะไป สี่จุดเจ็ดหก เลยครับยังหัวไม่ขึ้นนะครับตัวนี้เดี๋ยวรออีกสัก สองสาม แท่งเดี๋ยวก็จะรอค่อยดูแท่งสวนอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยังสวนไม่ได้นะครับสำหรับตัว ซี ซี อี ที ครับแนวต้านหกบาทถ้วนครับ ดูตัวถัดไปครับ ฮาน่าครับ ฮาน่าก็พอกันแหละครับไม่ให้ไม่ได้เท่าไหร่ครับ วันนี้อิเล็กทรอนิกส์มีดีเดลต้าตัวเดียวนะครับ เค ซี อี ก็ไม่ค่อยได้นะ ยังไหลลงต่อครับพรุ่งนี้จะโดนอีกหนึ่งแท่งนะครับอาจจะแท่งสั้นแท่งเบาก็แล้วแต่แต่โดนนะคิดว่าโดนฐานอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเอ่อเท่าไหร่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง น่าจะลงมาแถวนี้นะครับแล้วก็ ฐานลึกอยู่ที่ ยี่สิบจุด เจ็ด นะครับอ่าหาหน้าลงครับอย่าเพิ่งไปรับนะเพราะว่าหุ้นที่ลงไม่สุดอย่างนี้เรายังไม่รับนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ เจ เอ็ม ที ในตระกูล J ก็ทรงคล้ายกันครับแล้วทรงทรงแย่ด้วยค่อนข้างแย่เลยนะ หลังจากที่ไม่สามารถผ่านตรงบริเวณแนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันได้ครับเส้นสีฟ้านี้มันก็เลยหักหัวลงมาแต่หักลงลึกกว่าที่คิดอีกนะครับคือหลุดสิบสองไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานครับวันนี้โดนอีกหนึ่งแท่งนะครับใครที่ไม่ขายนะ แล้ว ฐานรอบเนี้ยตรงราคาใกล้ๆราคาวันนี้แหละนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับพรุ่งนี้ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง หลุดมานะครับฐานถัดไป จะอยู่ที่ราคาประมาณสิบบาทสิบตังค์นะครับลงอีกบาทหนึ่งแสดงว่ารับไม่ได้ครับ เจ เอ็ม ที J Mart ทรงแบบนี้ทั้งนั้นเลยครับนะไม่ค่อยดีครับอันนี้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับหลีกเลี่ยงไปก่อนคือจบรอบแล้วนะครับเสียทรงแล้วมาดูตัวถัดไปครับสเตคอน สเตคอนเป็นถือว่าเป็นเป็นตัวที่พอใช้ได้ในวันนี้ครับมีรูปมีทรงอ่าที่อ่าพอใช้ได้ขาดแต่ว่าแท่งเทียนอาจจะดูไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มากเท่าไหร่แต่ไม่ไม่ถือว่าแย่นะครับไม่ถือว่า เอ่อพอลุ้นได้เบาๆพอลุ้นได้เบาๆครับเป็นเป็นตัวเดียวด้วยที่ พอจะมีสิทธิ์ลุ้นในการกลับตัวในจังหวะแบบนี้นะครับแต่ความแรงในการกลับตัวยังไม่เพียงพอครับวันนี้นะครับยังต้องอาศัยอีกสักหนึ่งแท่งนะครับในพรุ่งนี้จะสวยครับถ้าปรับมาอย่างพวกนี้อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยจะเพิ่มน้ำหนักเลยวันนี้ก็แย่ไปก่อนโดยมีจุดยอมคือใช้ swing low ของอ่าของวันที่ยี่สิบสองนะครับใช้ low ของวันที่ยี่สิบสองคือแปดบาทห้าตังค์นะครับ แค่ตรงตรงจุดนี้ก็รู้เรื่องแล้วถ้ามีมีอาการตกย้อยลงมาอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าคือเขียวเนี่ยนะครับน่าสนใจนะเดคอนวันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเดียวนะครับที่พิจารณาเข้าไปถือได้เบาๆนะครับเบาๆเท่านั้นยังไม่หนักนะครับตัวอื่นก็ยังไม่เห็นมีวี่แววว่าจะเข้าไปได้นะ นี่คือหาได้ดีที่สุดในวันนี้ให้แล้วนะครับสำหรับตัวเซคอนครับดูซิมันหายากขนาดไหนในวันนี้นะ แต่ในกรณีที่หาหุ้นเทรดยากอ่ะ เราก็ ถือเงินสดไว้ก่อนได้นะครับรอจังหวะเหมาะหมิงค่อยนั้นก็ได้นะก็เป็นการหลบ downtrend ไปนะครับในหุ้นบางตัวนะครับเราเรา ในระบบสแกนของเราเนี่ยถ้าหุ้นมันเป็น downtrend มันจะสแกนไม่เจอนะครับ นะแล้วก็มันไม่มีแท่งสวนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ลงทุนครับแต่นี่มันเออว่ามีแท่งสวนขึ้นมาแท่งนึงก็เลยเบาๆได้นะเบาๆได้ก่อนวัดใจนะครับมาดูตัวถัดไปครับ บี ซี พี จี ครับ ทรงไม่เอาอะไรเลยนะช่วงนี้หุ้นหลายตัว แท่งนี้เสียหายครับเสียหายเลยครับเป็นแกนปิดเต็มแท่งแล้วก็ cover แท่งก่อนหน้าอย่างเต็มนะครับแล้วก็กำลังจะกลืนแท่งนี้ไปด้วยฐานรอบนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับถ้ารับไม่อยู่ไปเจอกันที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ นะครับถ้า เจ็ดจุดหกศูนย์ ไม่อยู่ไปเจอที่เจ็ดถ้วนนะครับลงนะตัวนี้ครับแนวต้าน แปดจุดเจ็ด ครับตัว บี ซี พี จี ครับเทรดไม่ได้ครับแท่งนี้มันแท่งเสียหายนะครับดูตัวถัดไปครับ บี เจ ซี บี เจ ซี กำลังจะโค้งๆลงนะผมมองว่า เอ่ออาจจะลงครับอาจจะย่อลงมาด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงถึงขึ้นไปขึ้นไปไปได้ไม่ไกลหรอกไม่น่าจะยืนเหนือ ยี่สิบจุดเจ็ด ได้ครับแสดงว่ารับไม่ได้ตัวนี้นะครับฐาน สิบเก้าจุดห้า นะครับ อย่างน้อยอยู่ตรงนี้แต่รับอยู่ไม่อยู่ดูอีกทีนะครับถ้ารับไม่อยู่ฐานลึกอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ฐานล่างสุดอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า ครับอย่าเพิ่งรับนะตัวนี้ครับยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่มาดูตัวถัดไปครับ เอ พี เอ พี ก็โค้งลงมานะในตัวสังหาหลายตัวโค้งแบบนี้เหมือนกันนะครับตัวแนวต้านของตัว เอ พี นะครับ แปดบาทเก้าสิบห้านะครับวันนี้ปิดต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นครับเส้นห้าวันกับสิบวันนะครับแท่งเทียนปิดต่ำกว่าแล้วนะครับแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ออกอาการแดงเนี้ยจบเรียบร้อยเลยวันนี้ก็จบแล้วนะวันนี้ก็ต้องขายแล้วนะสำหรับตัว เอ พี นะ แล้วก็จุดที่ควรจะมารับใหม่เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดบาทปลายๆครับเจ็ดบาทแปดสิบ เจ็ดบาทแปดสิบห้านะครับ สำหรับการพักตัวในรอบนี้ของ เอ พี นะครับแท่งนี้ก็ คงต้องพักแล้วคงต้องพักแล้วนะครับแท่งนี้ไม่ดีนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ ดิโต ตัวนี้ไปโดนอะไรมาครับหลุดแนวรับเรียบร้อยเลยครับโซ่แบบนี้รับไม่ได้นะครับบางคนไปฝืนรับนะครับไม่รู้ใครแมทไปบ้างที่รับเนี่ยผมว่าจะโดนต่ออีกพรุ่งนี้นะครับ โดนอีกหนึ่งหนึ่งแท่งนะครับเป็นอย่างน้อย ฐาน สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ อีกหนึ่งฐานลึกก็จะอยู่ที่ สิบจุดห้า ครับลงครับตัวนี้ นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากอย่าไปรับอย่างเดียวนะครับหลุดหลุดในเชิงเทคนิคแล้วนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ อี อาร์ ดับเบิลยู ไม่ได้ยังไม่ได้ครับยังไม่โอเคนะครับสำหรับ อี อาร์ ดับเบิลยู ฐานของตัว อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับก็อยู่ที่ เอ่อสองบาทห้าสิบหกครับแล้วก็ สองบาทสามสิบหกครับลงครับพรุ่งนี้จะโดนอีกหนึ่งแท่งนะครับถ้าสองบาทห้าสิบหกรับไม่ไหวไปเจอกันที่สองบาทสามสิบหกเลยนะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู ลองดูว่า แนวรับไหนจะรับได้นะครับแต่ลงมองลงครับมาดูตัวถัดไปครับ เอ็น แคป เอ็น แคป ก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยนะครับ อืม แนวรับเดิม ยังไม่หลุดนะครับสามบาทสี่ตังค์ไม่หลุดนะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะหลุด ฐานถัดไปสองบาทแปดสิบครับลงนะตัวนี้ครับอย่าเพิ่งไปรับดีกว่านะครับไม่มี จุดจุดไหนที่จะสวนขึ้นไปได้ในตอนนี้เลยครับนะสำหรับตัวนี้ครับ สองบาทแปดสิบเดี๋ยวเจอกันแถวนั้นนะครับดูตัวถัดไปครับ เอ็น อี เอ็กซ์ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเช่นกัน หลุดตรงบริเวณบาทยี่สิบเจ็ดมาเรียบร้อยนะครับบาทยี่สิบเจ็ดนะครับเราเคยทำกันบ้านไปแล้วไว้ตรงนี้เป็นเป็นไฮเก่า ไฮเก่าของรอบนี้นะตัวนึงนะครับ แล้วก็ ฐานถัดไปเนี่ยบาทห้าตังค์ครับบาทห้าตังค์บาทหกตังค์แถวนี้นะครับลงครับตัวนี้เสียทรงครับ รอพักเลยครับอย่าเพิ่งไปรับนะ คือไปเป็นรอบรอบย่อไปรอบพักของเขาเลยหลังจากที่ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ เอ็น อี เอ็กซ์ ดูตัวถัดไปครับ โพเอ็น ไม่ดีครับตัวนี้ก็ไม่ดีครับผมว่าเยอะนะหุ้นทรงแบบนี้ เยอะมากครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับหลุดบริเวณแนวรับสำคัญคือ หนึ่งจุดสองสาม มาเรียบร้อยนะครับนี่ก็ถือว่าลึกมากนะ หนึ่งจุดสองสาม เนี่ยยังลึกได้อีกนะครับโดยเล็งฐานถัดไปเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ บาทสิบสองครับบาทสิบบาทสิบสองตังค์ครับแล้วก็ บาทหกตังค์ครับ พรุ่งนี้จะโดนอีกแท่งหนึ่งเพราะว่าวันนี้ปิดเต็มครับพรุ่งนี้จะโดนอีกแท่งหนึ่งแต่ตัวโพเอ็นครับแล้วก็ จุดที่เล็งจริงคือบาทสิบสองนะถึงไม่ถึงไม่ดูแต่ถ้าพรุ่งนี้ออกอาการเขียวสวนนะครับเขียวสวน แย่ได้ถ้าเขียวสวนอย่างเงี้ยนะแย่ได้ แต่ถ้าไม่เขียวแล้วแดงต่อเงี้ยเจอกัน หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ อ่ะครบถ้วนนะครับเพราะว่าหาไม่ได้จริงๆวันนี้นะครับในเมื่อหาไม่ได้ก็ไม่เทรดนะครับตัวไหนหลุดแนวรับก็คัดไปครับตัวไหนไม่หลุดก็ไม่ต้องคัดครับ เสียน้อยดีกว่าเสียเยอะนะครับเงินเงินสดอยู่ในมือเราเราจะซื้อใหม่ตอนไหนก็ได้นะครับในตัวนี้ก็คือลดขนาดการลงทุนของมาออกมาก่อนเพราะว่าการหาหุ้นเทรดได้ค่อนข้างยากเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกอย่างหนึ่งแล้วว่าคุณไม่ควรจะลงทุนเต็มหน้าตัก นะครับแต่ถ้าตลาดมันดีจริงอ่ะในระบบสแกนของเรามันมันจะเจอสวยๆค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในนี้มันไม่เจอเพราะมันเป็นทรงคว่ำแบบนี้เยอะนะครับเยอะนะที่เราผมทำการบ้านมานี่ก็นับหลายนับได้หลายตัวแล้วที่มันทรงคว่ำมาแบบนี้ครับนะมันจะมีดีอยู่แค่ตัว เดลต้ากับ เอ โอ ที นะครับแล้วก็สเตคอนเท่านั้นที่ดูกราฟจะดูส้นส่วนขึ้นมานะครับตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกได้ว่านั่งเฝ้าจอไปแบบเปล่าๆไว้ก่อนนะครับก็คือหาตัวเข้าไม่ได้มีสเตคอนตัวเดียวเข้าไปนิดเดียวนะครับเข้าไปนิดเดียวค้ำๆไปนะครับ ก็รอลุ้นพรุ่งนี้เผื่อจะมีดีกว่านี้มีสวยกว่านะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ทำการบ้านครับแม้ว่าในวันที่เทรด ไม่สามารถหาหุ้นเทรดได้ก็ตามหรือว่าหาหุ้นเทรดได้ก็ตามนะครับยังติดตามรายการของเรามาโดยตลอดตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับและกดติดตามช่องของเราครับใกล้ ห้าหมื่น ซับแล้วแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ